สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำน้ำดื่มสมุนไพรกันนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาทำน้ำดื่มสมุนไพรไว้ดื่มกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมกันเลยนะคะอ่ะส่วนผสมแรกนะคะ อันนี้เป็นแม่โอ๋จะใช้เป็นชาตราใบห่อนะ สูตร Mix Herbal นะคะ ใช้อยู่สี่ซองนะคะอ่ะสูตรนี้นะ ทานแล้วนะจะทำให้ตัวเบานะสบายแล้วก็ช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ด้วยนะคะอ่ะพอใส่อ่าสมุนไพรลงไปแล้วก็เติมน้ำร้อนลงไปสักสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้สิบนาทีเนาะอ่ะพอเราแช่สมุนไพรเสร็จเรียบร้อยเรามาเตรียมในผงวุ้นนะคะ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะสองร้อยห้าสิบกรัม ตามต่อด้วยผงวุ้นสองช้อนชานะคะอ่ะแล้วก็แช่ไว้สักสิบนาทีเนาะอ่ะนี่นะนะเกลี่ยให้เขาทั่วๆก่อนแล้วเราก็พักไว้เลยนะคะอ่ะพอครบเวลาแล้วนะคะ นี่เราก็นำซองสมุนไพรออกเอาแต่น้ำนะคะ มาเทรวมกับผงวุ้นของเราเลยนะคะ ที่แช่น้ำไว้เมื่อกี้เนาะอ่ะพอเทรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่โอ๋ก็จะนำไปตั้งไฟเนาะตั้งไฟให้ผงวุ้นละลายนะคะ ผงวุ้นจะละลายได้ในน้ำเดือดเนาะอ่ะในการต้มวุ้นทุกครั้งก็ต้องคนด้วยนะ เดี๋ยวผงวุ้นนอนก้นมันจะไหม้นะคะ แล้วก็แม่โอ๋จะใส่น้ำตาลอ้อยไปสักร้อยกรัมนะคะ เพิ่มรสชาติและความอร่อยอีกนิดนึงนะคะ ให้ผงวุ้นอ่ะแล้วพอได้ที่เสร็จเรียบร้อยเราปิดเตานะคะ แล้วนำไปเทใส่ถาดเนาะอ่านี่นะถาดก็เทใส่ไม่ต้องหนามากนะ เราจะทำเป็นอ่าอารมณ์คล้ายๆกับอ่าวุ้นใส่ในน้ำอะค่ะ เหมือนอ่าอะไรนะ ไข่มุกอ่าโดยประมาณนั้นนะคะอ่าพอเซตตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตัดเนาะนี่ก็นี่กรีดใช้มีดกรีดนะคะ ตัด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 นะ ตัดทั้งสองฝั่งเลยเนาะ ตัดให้เขาเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆๆๆๆนะ เพื่อที่จะง่ายต่อการรับประทานนะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ใช้ไม้พายแซะนะ เขาก็ออกแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะ เห็นไหมอ่า วุ้นของเราจะออกมาสีสันน่ารับประทานนะคะ อ่ะ โอเคนะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ แม่โอ๋ก็จะเทใส่ อ่า ภาชนะนะ ภาชนะแล้วก็เก็บไว้เนาะ เพื่อเราจะทานกับน้ำขิงก็ได้นะคะ น้ำสมุนไพรก็ได้ ทานกับชานมก็ได้นะคะ ดีต่อใจนะ เป็นสูตรดีท็อกนะคะ อ่ะ โอเค แล้วทีนี้วันนี้แม่โอ๋จะทำเป็นน้ำอัญชันเนาะ ใส่น้ำเปล่าไป หนึ่งพัน กรัมนะ ต้มให้เดือด แล้วก็ตามต่อด้วยดอกอัญชันสดนะคะ สามถึงสามสิบถึงห้าสิบ ดอกนะ อ่ะ แล้วก็พอต้มเสร็จจนสีได้แล้วนะคะ เราก็ตักดอกอัญชันออกนะคะ แล้วทีนี้พอตักดอกอัญชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่โอ๋จะใส่น้ำตาลไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเนาะ อ่ะ นี่นะ <coughs> ใส่ลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะ อ่ะ นี่ คนแบบนี้นะคะ พอน้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่โอจะเติม เกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ เติมลงไปนิดหน่อยตัดรสชาตินะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพักให้เขาเย็นนิดนึงเนาะ แล้วเราก็จะมาเสิร์ฟนะ ตักเสิร์ฟนะ อันนี้ก็เป็น วุ้นที่เราทำไว้นะคะ นี่ก็ตักใส่ อ่า ก้นแก้วไป เติมน้ำแข็งนะคะ อันนี้ทานแบบเย็นเนาะ ทานแบบเย็นก็ใส่ลงไปเลยนะ ใส่น้ำแข็งให้เยอะๆนิดนึง ชื่นใจนะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยน้ำอัญชันของเรานะคะ แล้วก็บีบมะนาวนิดนึงนะคะ ชอบเปรี้ยวมากก็เพิ่มเยอะมากได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะ อ่ะ แม่โอชอบประมาณสักสองซีกนะ พอเสร็จแล้วก็คนนะ คนให้เข้ากัน อ่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ท็อปปิ้งด้วย วุ้นสมุนไพรของเรานะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ อ่ะ โอเค เผื่อใครอยากทานแบบร้อนนะ ทานได้นะคะ ทานได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะคะ แม่โอก็ใช้ชาสมุนไพรตราใบห่อนะคะ อ่ะ วิธีทำก็ง่ายนะคะ แค่ ฉีกซองนะคะ เติมน้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ รอ สามถึงห้า นาทีนะคะ ก็ได้ชาพร้อมดื่มแล้วเนาะ อ่ะ ที่อุดมไปด้วยสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เกรดพรีเมียมถึง เจ็ด ชนิดนะ สมุนไพรตัวนี้ช่วยระบายอาหาร บรรเทาอาการท้องผูกเนาะ ลดอาการจุกเสียดนะคะ ลดกรดในกระเพาะอาหารนะคะ ดีท็อกลำไส้และระบบขับถ่ายนะคะ ทานแล้วยังทำให้ชุ่มคอนะคะ ช่วยดับพิษร้อนภายใน และก็ไม่มีคาเฟอีนนะคะ สามารถดื่มได้ตลอดทั้งวันนะคะ อ่ะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะ ส่งฟรีเมื่อซื้อครบ สาม กล่องนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแม่โอจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ